สวัสดีครับพบกับช่องเซลเบิ้มจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีรถใหม่ล่าสุดมาแนะนำกันนะครับสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งวันนี้ผมมี Honda Stepwagon มาฝากกันนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีคันเดียวสีเดียวใครพร้อมนะครับพร้อมจองติดต่อผมมาได้เลยนะครับเหมือนเดิมครับผมจะขึ้นใต้คลิปนี้ครับเบอร์ติดต่อไลน์ดีใต้คลิปนี้ถ้าเกิดใครเห็นแล้วสนใจติดต่อผมมาได้เลยครับนี่คือ Honda Stepwagon เจ็ด ที่นั่งนะครับครับนี่คือ Honda Stepwagon คันที่เห็นข้างหน้านี้แหละครับต้องบอกว่าเรามีคันเดียวเลยนะครับคันนี้คือพร้อมส่งมอบเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือคันนี้คือเจ็ดที่นั่ง Honda Stepwagon หลายๆคนคงเคยดูในคลิปกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเน้นในการขนนะครับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกไปแบบครอบครัวหรือว่าแบบ Family นะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยผมจะพาไปดูข้างในกันนะครับว่าเจ้า Honda Stepwagon เป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะว่ารถยนต์โดยสารเจ็ดที่นั่งครับต้องบอกว่าคันนี้เรานำเข้ามาทั้งคันตัวเปิดก็เป็นตัวสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้จะมีระบบ safety ด้วยเขาเรียกว่าการหนีบนั่นเองสมมติว่าเราปิดประตูนะครับเกิดมีเด็กเข้ามานะครับประตูเขาก็จะถอยให้นี่คือระบบความปลอดภัยของ Honda มาให้นะครับนี่คือด้านในของเจ้า Honda Stepwagon จะเห็นว่าเรายังคุมถุงพลาสติกเลยนะครับคันนี้ต้องว่าเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็คือด้านหน้าผู้โดยสารจะเห็นว่าหน้าจอยังไม่มีนะแต่ว่าเราส่งมอบเนี่ยเราจะมีหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วให้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหน้าจอที่เราแถมให้ถ้าเกิดพร้อมจองเราจะแถมหน้าจอขนาดสิบนิ้วให้ตรงบริเวณผู้โดยสารนะครับอ่าดูรอบๆพร้อมผมนะนะครับต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญสำคัญของเจ้า Honda Stepwagon นี้นะครับต้องบอกว่าต้องเป็นประตูหลังเขาเลยนะปกติเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือว่ารุ่นต่างๆครับที่แบบ segment เดียวกันเนี่ยประตูเขาเนี่ยต้องเปิดฝาท้ายแบบเปิดใหญ่ๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตรงนี้ถูกไหมครับเวลาเราไปห้างไปอะไรเงี้ยครับก็จะเปิดแบบนี้ แบบนี้นะครับ ซึ่งบางทีพื้นที่ข้างหลังมันไม่พอนะครับ เราก็ไม่สามารถเปิดได้ แต่ คันนี้ต้องบอกเลยว่า นอกจากเราจะสามารถเปิดประตูทั้งบานได้แล้ว เรายังสามารถเปิดประตูแบบตู้กับข้าวได้ เป็นไงครับ นี่คือจุดเด่นของเขาเลย จุดเด่นข้อแรกของเขาเลยนะสำหรับคนที่มองหาที่ใช้งานได้จริงครับ บางทีเราถือของมาเนี่ย เราแทบจะไม่ยกเลยนะ เพราะว่าพื้นข้างหลังเขาเนี่ย เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะ เตี้ย สามารถเราถือของวางได้เลย ไม่ต้องยกขึ้นรถนะครับ นี่คือข้อดีของเขา หลายๆคนมองหาอยู่นะ เจ้า Step wagon ประตูเปิดแบบตู้กับข้าวครับ อ่า และจุดเด่นอย่างที่สองครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะ อาจจะมืดนิดหน่อย อ่ะเขาเรียกว่าผู้โดยสารแถวที่สองหรือว่าแถวหลังสุดนั่นเองครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะครับ การพับเก็บเนี่ยต้องบอกว่ายุ่งยาก เพราะว่าบางทีมันไม่เหมาะกับพี่ๆผู้หญิงที่เป็นแม่บ้าน บางทีใช้แรงเยอะเขาก็ไม่สะดวก แต่เจ้า Honda Stepwagon ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะ เวลาเราพับเก็บนะครับ เราดึงเดือยตรงนี้เลยนะ ดึงขึ้นมาครับ แบบนี้นะ แล้วดันไปข้างหน้า มันจะพับเก็บ เห็นไหมครับ เรียบเลย เรียบเลย นั่นหมายความว่าพื้นที่การเก็บของในเจ้าข้างหลังเจ้า Honda คันนี้เนี่ย ตัว Step Wagon เนี่ยพื้นที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหม ใหญ่เลยนะครับ ใส่จักรยานได้ มีช่องระหว่าง คนนั่งผู้โดยสารแถวแรกนะครับ มีช่องสามารถเอาจักรยานใส่ได้วางโดยที่ไม่ต้องถอดล้อจักรยานเลยนะครับ นี่คือการใช้งานได้จริงแฟลตไปหมดเลยนะ ดูนะ แฟลตไปหมดเลย เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องผู้โดยสารคนขับเลยครับว่าเป็นแบบไหนบ้าง อ่า ต้องบอกว่าใช้งานง่ายเลยนะ นี่คือ ห้องผู้โดยสารคนขับนะครับ ดูไปพร้อมๆผมเลยนะ ผมอาจจะถ่าย รูปไม่ดีนะ ถ่ายกล้องไม่สวยนะครับ นี่คือ ข้างในห้องผู้โดยสารนะครับ ต้องบอกว่าเจ้า Honda Stepwagon คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เบนซินไฮบริดนะ เป็นตัวไฮบริดครับ แรงม้ารวมกับไฮบริดด้วย มอเตอร์ไฟฟ้าด้วยอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เฉพาะเครื่องยนต์ของมันแรงม้าจริงๆก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันเลย เขาเคลมมาให้ในทาง Honda เขาเคลมมาให้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าตอบโจทย์สำหรับยุคนี้เลยครับ ยุคที่น้ำมัน สี่สิบสาม บาท ขนาดเป็นแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า นะครับ ถือว่าถ้าใครใช้ไฮบริดเนี่ย ถือว่าประหยัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เขาเรียกว่าเข้างานได้ง่าย ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ แอร์แยกโซนอิสระนะครับ ผู้โดยสารด้านหน้าและผู้โดยสารด้านหลังแยกโซนอิสระได้เลยครับ ส่วนที่เห็นอย่างนี้คือหน้าจอนะ ไม่ใช่ว่าเราจะขายแบบนี้ให้ คือเราจะใส่หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วให้นะครับสำหรับคนที่สนใจจอง และก็อย่างที่ผมบอกคือหน้าจอผู้โดยสาร ด้านหลังเนี่ยขนาด สิบ นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ เจ้า Honda Step Wagon คันนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับ อย่าลืมครับ ผมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้เลย ต้องบอกว่าเราเหลือคันเดียวสีเดียวนะครับ ถ้าจองพรุ่งนี้ส่งมอบรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอรถนะ คันเดียวคันสุดท้ายนะครับ ติดต่อผมเซลเบิ้มมาได้เลยครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆ ในช่องของเซลเบิ้มจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ